นะครับ นี่นะครับแบรนด์ดินปลูกพืชครับ
ฮะ สวัสดีครับ ร้านภูผาหน้าเลนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีตลาดต้นไม้ครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่ก็ไม่ได้มีเฉพาะต้นไม้นะครับ เอ่อแม่ค้าท่านใดที่มีอย่างเช่น เครื่องประดับเสื้อผ้ามือสองหรืออะไรเนี้ยเชิญได้เหมือนกันครับ อันนี้จะแนะนำครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านต้นไม้ครับ ที่เป็นพวกบอนสีแล้วก็เป็นฟิโลครับ ครับ
มีอะไรอีกนอกจากต้นไม้แล้ว
ก็จะมีดินนะครับ เดี๋ยวเชิญทางพี่ท่านนี้เลยครับ
ผมนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ
ดินอ้าวแนะนำดินหน่อย
ชื่อดิน สามดีชุมพรนะครับ ดีที่หนึ่งคือดีกับพืชนะครับ ดีที่สองก็คือกับผู้ซื้อแล้วก็ดีที่สามคือผมเป็นผู้ขายนะครับและถ้าเกิดมีใครรับใครขายต่อก็ดีกับคนนั้นด้วยเหมือนกันครับ เพราะจะมีเหลือผลกำไรขายส่งทั่วประเทศครับถุงละสิบบาทครับ
ให้เบอร์โทรเลยฝากเบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดสอง สองหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่หกครับ
โอเค
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณพี่เอกพี่เก่งด้วยครับ
ครับ ขออนุญาตฮะ
ขอบคุณครับ
คุณเก่งและโบกี้นี่เขาไว้ทำอะไรกัน
โบกี้นี้ก็จะเอาไว้ทำเป็น shop นะครับสำหรับเอ่อ
ครับ
beginner แบบว่าใครที่อยากทำธุรกิจก็มาทำ shop เป็นของตัวเองได้ครับ
อืม
ติดต่อผมได้เลยครับ
อืมนอกจากต้นไม้แล้วมีอะไรอีก
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นน้องๆที่ที่มาเปิดขายต้นไม้ครับ อันนี้ก็ เป็นต้นไม้เล็กๆ นิดหน่อยครับ อีกหน่อยในอนาคตจะขยับเป็นตลาด รถไฟ แบบเล็กๆครับ ในชุมพร
หมายหมายถึงว่าใครอยากจะขายก็ติดต่อเข้ามาได้เลยใช่ไหม
ใช่ใครอยากจะขายก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ทำให้เป็นที่กระจายสินค้าของชุมชนด้วยและของภายในจังหวัดด้วยครับ
อืม นู่นหาพี่กรวิทย์หน่อยแล้ว
อ่า
คุณกรวิทย์
ห้างเขาจะจัดอะไร
ครับครับผม
เป็นไงบ้างตลาดที่นี่
ประมาณนี้
โอ้ยนี่ชื่นชมวันนี้ผมได้เรียนรู้เยอะครับ
หลังจากที่มาเดินแล้ว ครับ
ได้เห็นอะไรอย่างต้นไม้เรียกบอนสีที่อยู่ช่วงกระแสกำลังดังบ้านเราวันนี้
ครับ
แล้วก็ได้คุยกับน้องๆเขาเมื่อกี้แนะนำนะครับว่า ต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้บ้านเราเองนะครับ ไม่ได้นำเข้าก็ถือว่าอาจจะเป็น เอ่อเรื่องของฟื้นเศรษฐกิจด้วยพันไม้บอนสีการใดอีกช่วงหนึ่ง
ใช่
นะ
ใช่
ครับ
ผมถือว่าเนี่ยคือว่าเป็นพื้นฐานเลยที่ชุมชนเวลาว่าง ถือว่านี่เป็นกิจกรรมยามว่างของพวกเรานะในเพาะพันธุ์ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าใช่ครับ เราถือว่าเป็นงานเสริม
อืม ใช่กระนามเสริมครับโอเคเยี่ยมครับ
เป็นงานเสริม
วันนี้ก็ได้มาเจอหนึ่งเจอต้นของมันจริงๆเลยแดงอินโด
นี่แหละ เดี๋ยวให้เจ้าของเจ้าเจ้าของแนะนำครับ
ต้นนี้เท่าไหร่ได้ราคา ราคาต้นนี้เป็นไงมั่ง
ครับ ถ้าราคาต้นนี้หลักๆของมันจะอยู่ที่ลายครับ ถ้าเป็นลายแบบพื้นๆก็ก็ก็จะอยู่ที่หลักหมื่น แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลายแบบกระจายแบบนี้
อืม อืม
กระจายแบบนี้แบบเอาลายแบบทั้งต้นก็จะแตะหลักแสน
อืม
แล้วก็เรื่องราคาต้นไม้อยู่ที่ความพอใจของคนสองคนครับมันจะไม่มีราคากลาง
อืม ครับอืม
มันจะเป็นแบบนั้นครับ
อ่าเห็นไหมพี่วันนี้ถ้าพี่เขาพอใจผมนะเอาพี่กรวิทย์ไอ้ไปเลยต้นนี้เออนี่
อ่า
ให้ก็
เขาไอ้เลยถ้าเกิน
ให้เลย
ใช่ครับ
พอใจนะ เออ
เออถ้าไม่พอใจก็คิดห้าแสน
เออ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ เตรียมหน่อย
ครับ
ให้เบอร์โทรติดต่อหน่อย
สำหรับร้านภูผาหน้าเลที่แม่ค้าท่านใดที่จะสนใจที่จะมาขายของนะครับ ศูนย์หกสี่ ครับ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าหกหนึ่งห้า ครับ